บทที่ 7 ความฝันเป็นจริงได้ บทนี้ชี้ความฝันอาจมีวันเป็นจริงได้ ขอเพียงจงตั้งใจมุ่งมั่นไว้ให้เต็มที่ หัดอ่านคำแปลกๆ ฤรือแยกหลายเสียงมี บันบันจำให้ดีคำไหนที่ใช้รอหัน เปิดหน้าต่อไปนะครับ อ่านตามครูนะครับ คืนหนึ่งในฤดูร้อน ดาวฤกษ์ส่องแสงสุกใส เวหานอนหลับและฝันไปว่าตนเองติดปีกบินได้ ไปไกลจนถึงภูเขาสุพรรณบรรพต บรรยากาศและธรรมชาติที่นั่นสดชื่นสวยงาม เสียงดนตรีบรรเลงแว่วมาพาให้สุขใจสุดที่จะบรรยาย เวลาใกล้รุ่งแล้ว เวหาบินร่อนลงตรงลานกว้างหน้าศาลาหลังเล็ก เห็นพระฤาษีตนหนึ่งนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ เวหาเดินเข้าไปนั่งที่หน้าบันได และน้อมไหว้พระฤาษีด้วยความเคารพ พระฤาษีถามว่า อะไรบันดาลให้เจ้าเดินทางมาถึงที่นี่ เวหาแปลกใจมากที่เขาเข้าใจคำถามของพระฤาษี ทั้งๆที่ท่านไม่ได้เอ่ยปากพูดเลย เขาจึงตอบในใจเช่นเดียวกันว่า คงเป็นบุญบันดาลให้ผมมีฤทธิ์บินได้ ผมยังคิดไม่ออกว่าผมติดปีกบินได้อย่างไร พระฤาษีและเวหาโต้ตอบกันว่า ลองบรรยายมาซิว่า ระหว่างทางที่บินมา เจ้าเห็นอะไรบ้าง แม้จะเป็นกลางคืนเดือนเพ็ญ ผมก็พอมองเห็นข้างล่างครับ เห็นแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกัน กลายเป็นทะเลกว้าง เจ้ากลัวจะตกลงไปในทะเลหรือไม่ ไม่รู้สึกกลัวเลยครับ ผมมั่นใจว่าผมบินพ้นทะเลกว้างได้แน่ แล้วเห็นอะไรอีกล่ะ เห็นภูเขาไฟครับ มันกำลังปะทุ เสียงดังสนั่น เหมือนมังกรคำราม ผมรู้สึกกลัวมาก ยิ่งบินเร็วก็ยิ่งกลัว จนร่อนลงที่หน้าศาลานี่แหละครับ ดูหน้าต่อไปนะครับ